สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับตอนนี้การเมืองก็เข้ามาถึงตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ มีการ โดนกล่าวหาว่าเป็นงูเห่ากัน ทางอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่งูเห่าถ้าเป็นงูเห่าต้องไม่บอกไม่กล่าว แล้วก็อยู่ๆก็ ยกมือ ให้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็คืองูเห่า หรือยกมือให้ฝ่ายค้านทำนองนี้แต่นี่มันไม่ใช่งูเห่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ช่างหัวมันเถอะครับ ตอนนี้ก็มี สสกิจครับชื่อเดียวกับผมด้วยนะแต่มันเป็นกิจกิจสนะนู่นนะมันชื่อสูงนะ ระวังนะ ทำตัวไม่ดีจะตายหงตายหานะคำว่ากิจสนะเนี่ยคือเป็นเป็นพระกิจสนะไงใช่ป่ะอย่างผมกิจมันกิจมีดไง ผมเหมือนมีดกรีดกระเป๋าเพื่อนนะทำนองเนี้ย นะครับผมสสกิจครับแห่งชลบุรี ก็ ลาออก ลาออกจากพรรคก้าวไกลลาออกได้ด้วยเหรอวะ ไม่ได้หรอกครับลาออกไม่ได้หรอกครับก็เพียงแต่เปยว่าลาออกและมีการพูดคุยกับหัวหน้าพรรค ว่าไม่อยู่แล้วจะไปอยู่พรรคกล้าทำ ก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรแต่จนเสือกออกมาแถลงข่าวนะครับออกมาแถลงข่าวพูดก็เอาโพยมาอ่านน่ะ คือมึงอ่ะ มึงจะลาออกเหตุผลนะมันต้องแบบว่าโอ้โหแบบว่า ทำให้เครียดไง โอ้โหโดนพรรค ประชาชนแบบกลั่นแกล้งไม่ได้รับความร่วมมือ ในพื้นที่ชลบุรีมีการแอบไปนินทาลับหลังเรื่องเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว เอ่อเพราะตัวเองเป็นทอมอะไรพวกนี้มันต้องพูดออกมาจากใจไม่ใช่เอากระดาษมาอ่าน มึงเอากระดาษมาอ่านนะเนี่ย มันมีร่างด้วยเหรอวะผมก็งงไปไปมามาก็คือว่าต้องแยกทางกันเหมือนกับผัวเมียแหละครับในเมื่ออยู่กันไม่ได้ก็ต้องแยกทางกันแต่นี่มันไม่ใช่ผัวเมีย มันคือสสครับ แล้วก็มันเสือออกมาบอกอีกนะว่า ให้ลาออกจากสสลาออกทำไมอ่ะ ลาออกแล้ว มันต้องเปลืองงบประมาณโอ้โห เป็นคนรักชาติรักแผ่นดินรักงบพันดานของแผ่นดินจริงๆนะครับเปลืองงบประมาณมึงลาออกมามึงสมัครใหม่มึงก็แพ้ ตามประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับในสมัยที่แล้วนั้น พวกที่เป็นงูเห่าพวกที่ย้ายออกมาจากพรรคก้าวไกล มาอยู่พรรคอื่นส่วนมากก็ไปอยู่พรรคภูมิใจไทยสอบตกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีได้สักคนหนึ่ง นะ แล้วตอนนี้ อุดมการณ์ไม่ตรงกันกับพรรค ก้าวไกลพรรคประชาชนแต่อุดมการณ์ศึกตรงกับพรรคกล้าธรรม คือมันลงเรื่องเลยครับพรรคกล้าธรรมกับพรรค ประชาชนอุดมการณ์คนละอย่างเลยนะ คือพรรคกล้าธรรมผมก็ยัง ยังนึกไม่ออกเลยนะว่าอุดมการณ์เป็นยังไงนะยังนึกไม่ออกการบริหารราชการแผ่นดินในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ก็ยังไม่มีอะไรโชว์ฟอร์มเลยนะเว้ย เออแต่เป็นอุดมการณ์เดียวกันก็งงชิบหายเลยงงจริงๆ อมรัตน์ อมรัตน์แห่งทุ่งนครปฐม ประกาศไปหยกๆนะว่า จะเลิกการเมืองแล้วเพราะว่านายก นครปฐมแพ้ ปรากฏว่า ยังไม่แห้งเลยก็ออกมาวิจารณ์การเมืองออกมาด่าสสกิจเนี่ย โอ้ด่าแรงด้วยนะ ด่าแบบ โอ้ด่าแรงมากอ่ะด่าแบบ แรงอ่ะอย่างกับหมูกับหมาเลยทีเดียว นะส่วนหัวหน้าพรรค บอกว่า นโยบายของพรรค ประชาชนนะหัวหน้าเท้ง ไม่มีการขับออกจากพรรคครับ ไม่มีครับจะดองไว้แล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพรรคก็ดองไว้อยู่อย่างนั้นเลยครับ ไม่มี ไล่ออกไม่มีขับออกเพราะว่าขับออกก็มันก็จะเหมือนอันนี้ผมพูดเองนะไม่ใช่เท้งพูดนะกิจพูดนะก็เหมือนกับเตะหมูเข้าปากหมา จะไปให้ลาออกทำไมเฮ้ยจะไปขับออกทำไม นะผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ไอ้สิ่งที่สสกิจออกมาพูดนะ มันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะแต่มันไม่ได้เรื่องจริงสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่บอกว่าหาเสียงด้วยตัวเองไม่มีใครมาช่วยแต่มึงได้เพราะพรรคก้าวไกลครับ มึงได้เพราะพรรคก้าวไกล อันนี้ถือว่าพรรคก้าวไกลมีบุญคุณกับมึงนะ เข้าใจป่ะ ไอ้อย่างนี้ ถือว่าเนรคุณหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะไปตีความคนตัวเองนะเดี๋ยวผมไปบอกว่ามันเนรคุณผมก็จะโดนฟ้องอีกผมโดนห้าคดีแล้วนะ เดี๋ยวจะโดนคดีที่หกอีกอันนี้ไม่รู้นะ เออ คือมันอย่างนี้ นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าอุดมการณ์ไม่ตรงกันนะ ก็ ลาออกจากการเป็นสสครับ และลาออกจาก สมาชิกพรรคก้าวไกล คือลาออกจากสมาชิกพรรคก้าวไกลก็ได้ก็ถือว่าหลุดออกจากสสครับไม่ใช่พูดแบบนี้ พูดแบบนี้ไม่ดีแล้วก็ ไปดูคลิปในการอภิปราย ครั้งไหนก็ไม่รู้นะสสกิจ มาพูดถึงเรื่องว่า ต้องการที่จะไป เฝ้าในหลวง ที่ท่านเสด็จไปที่ชลบุรี มาประกาศในสภาเนี่ยเหมือนกับให้ประธานสภาช่วยเป็นสะพาน อะไรทำนองนี้ผมฟังแล้วผมก็งงๆว่ะ งงว่ะ คือมึงไม่ต้องมาพูดในสภาเลยนะครับการที่ ไป ต้อนรับในหลวง บอกผู้ว่าครับ บอกผู้ว่าคำเดียว ตัวเราเป็นสสอ่ะ โอ้โหผู้ว่า แกจะกราบเรียนเชิญไปเลย เอาจริงๆไม่ต้องมาคุยในสภาไม่ต้องมาบอกในสภาหรอกครับอันนี้เป็นการ โหนสถาบันหรือเปล่าวะ สสกิจ โหนสถาบันแล้วกลับมาแล้วที่ว่าโดนนินทาว่าตัวเอง เป็นเรื่องเพศเนี่ยตัวเองเป็น แอล จี บี ที คิว อะไรเนี่ยตัวเองเป็นทอมแหละครับทอมบอยอะ โดนนินทาก็ล่อแม่งเลยเด็ถีบหน้าแม่งเลยเด็มึงเป็นสสนะสสมึงยังปกป้องตัวเองไม่ได้แล้วมึงจะปกป้องใครวะจะปกป้องประเทศชาติมึงจะปกป้องประชาชนหรือว่าตัวเองมึงยังปกป้องไม่ได้เลย ฮะ ถ้าถ้าผมเป็นสสนะใครมาด่าผมไอ้ดำผมก็ตีนดำๆเนี่ยถีบหน้าแม่งเลยเท่านั้นเองถ้าผมเป็นสสนะตัวเราเองต้องปกป้องตัวเองได้ เข้าใจไหม โอเค แล้วเขาบอกว่าเอ้ยทำไมมันต้องมีการ ซื้อมีข่าวว่า เอาเงินให้เขาเรียกอะไรวะ เอาเงินให้จ้าง ให้ไปอยู่พรรคกล้าทำ อันนี้ก็เป็นแต่ข่าวโคมลอยนะเพราะผมก็ยังไม่เห็นนะ ยังไม่มีหลักฐานนะเพราะว่าพรรคประชาชนก็บอกว่ามีพรรคนู้นมาให้ห้าสิบล้านให้รถตู้พรรคนี้ให้ยี่สิบล้านนู่นนี้ มีเงินเดือนสองแสนแต่ พรรคประชาชนช่วยบอกด้วยใครโทรมาครับ ในกอในขอในคอในงอใครโทรมาเพราะว่า ในโทรศัพท์เป็นหลักฐานได้ใครโทรมาที่จะจ่ายเงิน คือพูดอย่างนี้มันก็เป็นพูดลอยๆอ่ะ มันไม่ได้มีหลักฐานอะไร นะ แล้ว ไอ้ไอ้ซื้อตัว ไอ้อย่าไปพูดถึงมันไม่มีหลักฐานหรอก เพราะว่าการซื้อตัวนะมันไม่ใช่เอาเงินมาให้สามสิบล้านห้าสิบล้านอย่างเดียวนะบางทีมันก็มีวิธีการ สมมุติว่า เอาเอางานไป เอาโครงการไปเอาโครงการนี้ไป ห้าร้อยล้านพันล้านเอาไปแล้วก็เอาไปแสวงประโยชน์กันเอง แล้วก็ย้ายมาอยู่พรรคกูอย่างนี้ก็มีนะครับมีมันมีหลายอย่างเอาย้ายมาจะได้ไม่ต้องโดนคดีเอาอย่างนี้ก็มี มีเยอะแยะมากมาย และตอนนี้ ทำไมต้องไปอยู่กล้าทำ เออทำไม ทำไมไม่อยู่เพื่อไทยไม่ไปอยู่ภูมิใจไทย จริงๆอยู่ชลบุรีน่าจะไปอยู่กับรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะ แต่ตอนนี้แกก็ไม่รู้แกอยู่อยู่พรรคไหนไงเพราะพรรค มันก็ สั่นคลอเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติใช่ป่ะหลังจากขาดลุงตู่แล้วก็ หัวหน้าพรรค คุณพีรพันธ์ก็โอ้โหโดน โดนซะน่วมเลยโดนฮุกซ้ายฮุกขวาหมัดซ้ายหมัดขวาน่วมเลย ก็ชักเป๋นะ <coughs> เออแต่จริงน่าจะไปอยู่กับ รัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะอาจจะมาอยู่กล้าทำ โอเคอันนี้ไม่พูดถึงการซื้อตัวนะ แล้วทำไมกล้าทำต้องการสสเห็นประกาศผู้กองธรรมนัสประกาศว่าโหจะมีไม่ใช่น้อยๆนะประกาศเมื่อสองสามเดือนที่แล้วนะจะมีเป็นสิบ ไม่ใช่เป็นสิบธรรมดานะหลายสิบเอาทำไมต้อง เอาคนสสพรรคอื่นมาเข้าพรรคคือตอนนี้นะครับมันมีปัญหา มันมีปัญหาในการพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยพรรคภูมิใจไทยมีปัญหา อ่ะมีปัญหายังไง ก็พรรคภูมิใจก็มาโอ้ตั้งแต่ เลขาพรรคมาบอกไม่เอาคาสิโนนะแล้วก็มี หลาชาดาก็บอกไม่เอาคาสิโนอ่ะ คุณ ผู้นำทางจิตวิญญาณ คุณเนวินชิดชอบก็บอกไม่เอาคาสิโนมา ไม่เอาแต่หัวหน้าอนุทินบอกเอาคาสิโน ก็เลยมันก็เลยมีปัญหากันแล้วก็เกิดว่า พรรคเพื่อไทยจะถีบพรรคภูมิใจออกไปโอ้โหมันก็เหลือสองร้อยห้าสิบกว่าเองอะ เหลือไม่มาก แต่ถ้าพรรคกล้าทำสามารถดึงสสมาเพิ่มได้อีกสิบคน ใช่ป่ะ มันก็จะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบอ่ามันก็พอหอมปากหอมคอ <coughs> ถ้ายี่สิบคนมันก็จะเป็นสองร้อยแปดสิบ นี่แหละครับ <coughs> เป็นต้นเหตุครับ แล้วทำไมพรรคประชาชน มันโดนนะถ้าแกอนาคตใหม่ ก้าวไกลแล้วก็มาประชาชนมันจะโดนเป็นงูเห่ากันทำไมอย่างนั้นล่ะครับ ทำไมครับทำไม เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะ พรรคประชาชนไม่มีน้ำเลี้ยงหรือเปล่า จะมีน้ำเลี้ยงได้ไงพรรคประชาชนก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่ถ้าได้เป็นรัฐบาลได้เป็นรัฐมนตรี รัฐมนตรีของพรรคประชาชนก็ไม่แดกไม่คอร์รัปชัน เออแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเป็นน้ำเลี้ยงอันนี้ไม่ได้ว่าพรรคอื่น คอร์รัปชันนะแต่พูดถึง จุดประสงค์ของ พรรคประชาชนน่ะเออที่เขาแบบคุยโม้คุย โวอะว่า ไม่คอร์รัปชันน่ะแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเป็นน้ำเลี้ยงก็จะมีอุดมการณ์อย่างเดียวก็แดกเงินเดือนไปอย่างเดียว <coughs> เอาอย่างนี้ครับ ผมคิดในใจนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับสสกิจนะอันนี้เกี่ยวกับไอ้กิจเนี่ยนะ ผมคิดในใจถ้าเกิดผมได้เป็นสสเขตหนึ่งพิษณุโลกอยู่พรรคประชาชนนะ แล้วปรากฏว่า มีคนมาให้เงินผมสามสิบล้าน ไม่ต้องสามสิบล้านครับยี่สิบล้านผมก็น่าจะไปแล้วนะ อ่ะให้มาสามสิบล้าน ซื้อตัวไปอยู่พรรคอื่น เพื่อจะไป ยกมือให้พรรคนั้น สามสิบล้าน ผมเอาไหม ผมก็ปรึกษาโคตรเง่าสักหลาด ปรากฏว่าผมดูแล้วนะ ก็จะมีมติว่าเอาอ่ะอ่ะเอาสามสิบล้าน เอาแล้วสมัยหน้า สมัยหน้าไม่กลัวแล้วเป็นงูเห่าไม่กลัวคนพิษณุโลกเขตหนึ่งจะเกลียดอ่ะ ไม่กลัวครับ ไม่กลัว เพราะว่า สมัยหน้า ไม่รู้ว่าถ้าจะลงไปนะไม่เป็นงูเห่านะไม่ได้เงินสามสิบล้านนะถ้าลงอีกครั้งไม่รู้จะจะชนะหรือเปล่า ไม่รู้ เพราะการเมืองเอาแน่นอนไม่ได้ ใช่ปะ เอาไว้ก่อนเหมือนกับถูกหวย รางวัลที่หนึ่งกี่ใบวะสามสิบล้านอ่ะ ห้าใบห้าใบอ่ะ สามสิบล้าน แล้วทำไงต่อ สามสิบล้านก็ เอามาสักยี่สิบล้าน อ่ะมาแจกโคตรเง่าสักกลาดพรรคพวกเพื่อนฝูง บ้างเอามายี่สิบล้าน นะแล้วเก็บไว้นอนอุ่นๆไว้สิบล้าน ไว้แดกยันตาย อีกสิบล้านนี่มาตั้งมูลนิธิครับ ช่วยเหลือคนด้อยโอกาส ช่วยเหลือ คนพิการช่วยเหลือหมาแมว จรจัดช่วยเหลือสิบล้านเนี่ยมาตั้งเป็นมูลนิธิ ก็ทำไป คนพิโลกเขตหนึ่งก็ลืมครับลืมที่ผมเป็นงูเห่า แต่ก็จะไม่เห็นคุณงามความดีของผมผมไปไหนก็มีโซฟานั่ง เงินสิบล้านก็ใช้ปีละล้าน ก็ จะสิบปีอ่ะเออสิบปีผมก็ตายหงตายห่าแล้ว สิบปีผมก็อายุเจ็ดสิบสี่แล้ว อ่ะ อันนี้คิดในใจนะ คิดในใจ อ่ะ แต่มันก็ไม่ไม่เป็นเรื่องจริงหรอกเพราะยังไม่ได้เป็นสส แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงแน่เพราะว่าพรรคประชาชนเขาไม่เอาผมแน่ คือเขาคัดสรรคนไม่ใช่ง่ายๆต้องไป present ต้องไปนำเสนอนู่นนี่โน่นนั่นไม่ได้ ผมคงไม่เอา ไม่เอาหรอกเขาก็เป็นแบบกลุ่มของเขาเป็นลัทธิของเขา อ่ะ แล้วสรุปก็สรุปตามเนี่ยครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ แต่ เดี๋ยวกลับมาเรื่องของผมถ้าผมเป็นงูเห่าผมไม่แถลงข่าวหรอกครับ ไปแถลงให้ข่าวให้คนด่าทำไม พูดอะไรก็ผิดนะครับ ผิดหมดแหละครับจะมาอ้างนู้นอ้างนี่ไม่ได้ ผมบอกให้คนเรานะ ต้องมีความกตัญญูรู้คุณ ยิ่งทำการเมืองด้วย ต้องกตัญญูรู้คุณกับพรรคการเมือง ที่ถีบเรามาเป็นสสครับ ผมเห็นหลายคนแล้ว ที่ออกไปจากประชาธิปัตย์ก็ด่าประชาธิปัตย์ออกจากเพื่อไทยก็ด่าเพื่อไทย ออกจากภูมิใจไทยก็ด่าภูมิใจไทย ไอ้พวกนี้ศพไม่สวยสักคนศพไม่สวยสักตัว จริงๆ อยู่วงการไหนมันก็ต้องมีความกตัญญูรู้คุณครับ ถ้าเราไม่กตัญญู แต่เราไม่เนรคุณก็พอโอเคนะ เพราะฉะนั้น อย่าออกมาโจมตีพรรค ที่เขาถีบเรามาเป็นสสครับ อย่าไปบอกนะ ว่ากูเป็นสสได้เพราะตัวกูเองพรรคไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยอย่าไปบอกนะ เหม็นที่ปาก อย่าไปบอก นะ อ่ะ นั่นแหละ ก็มีเรื่องอมรรัตน์ด้วยอมรรัตน์ ก็บอกว่าจะไม่ยุ่งการเมือง โอ้แต่แกก็คงแบบว่าไม่เกี่ยวมั้งวิจารณ์การเมืองได้เดี๋ยวว่า เออไม่ยุ่งการเมืองไงไม่ลงสส เออ ไม่ไปช่วยนักการเมืองหาเสียงไงแต่กูวิพากษ์วิจารณ์ได้เออก็คงจะเป็นอย่างนั้นมั้งอมรรัตน์แต่ก็ด่าด่าแรงมากนะเห็นสสกิจแม่งเงียบสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยทำไมไม่ออกมาตอบโต้ไม่ออกมาด่ากับเขาวะ นะ โอเค คราวนี้มาถึงเรื่อง สจครับ สจ สจกอบ ผมจะบอกให้นะครับสจกอบนี่เป็นลูกนักการเมืองเป็นลูกสส แล้วสันดานนะ สันดานของลูกนักการเมืองนะส่วนมากนะ แม่งกลาง ส่วนมากแม่งเก๋าแม่งใหญ่ สันดานพวกนี้นะ เออแต่เผอิญ มันกลางผิดที่ไงไอ้สจกอบเนี่ยกลางผิดที่ยังไง คือถ้ามึงเรียกพวกมากระทืบ ยามหมู่บ้านเนี่ย มึงเรียกผู้เพื่อนมากระทืบ พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย มึงยกเรียกพวกมากระทืบไอ้ซิกคิว ตามผับตามบาร์เนี่ย เอ้ยมันก็ยังพอทนไง มีตังอ่ะ มีบารมีอ่ะเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้บอกผู้หลักผู้ใหญ่ก็เคลียร์กันไปขอโทษขอโทษกันไป แล้วเอาเงิน ก้อนหนึ่งตบกระโหลกให้พวกนี้ไป ก็จบ เพราะการเอาเงินไปตบกระโหลกนะเขาไม่ได้อยากได้เงินนะ แต่เขา ไม่อยากมีเรื่อง เข้าใจไหม วิธีคุยวิธีไก่เกลี่ยนะ ก็จะไปคุยก่อน มีคนไปคุยก่อนเป็นคนที่มีวัฒนศิลป์ดีๆไปคุย เออพี่นะคือมันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ไหนๆเด็กมันก็ผิดไปแล้วนะ ก็ เราเลิกแล้วต่อกันไปแล้วนะนะเอาเงินไปสักห้าแสน นะ ปลอบใจ ก็ต้องเอา เพราะว่าถ้าไม่เอาเงินห้าแสนไม่ได้ก็อยู่ไม่มีความสุขแล้วอาจจะโดนกระทืบครั้งที่สอง หรืออาจจะหายตัวไป ใช่ไหม แต่นี่มันเสือกว่าพวกมากระทืบตำรวจ มึงเอาส้นตีนข้างไหนคิด เอาพวกมากระทืบตำรวจ แล้วมึงไม่รู้กฎหมายเลยมึงเรียกมาหกคน คือมึงต้องเรียกมาสี่คน เข้าใจป่ะ ห้าคนหรือเกินห้าไม่รู้มันเข้าข่ายอ้างยี่ เออ มึงคนละเรื่อง แล้วตำรวจคนเดียวมึงพาพวกมาหกคน แล้วมากระทืบเขา มึงบ้าเปล่า แล้วมึงก็พิมพ์ไลน์ บอกพวก เออถ้ามึงโทรบอกนะแม่งยังหาไม่ได้นะเว้ยไอ้ไลน์เนี่ยโทรแล้ว ไม่ได้แต่ถ้าโทรศัพท์อะโทรได้ไอ้ไลน์ไม่รู้ตำรวจเขาไลน์มาแต่ถ้าพิมพ์ไลน์ถึงลบแล้วเขาก็คุยคุยมาได้ จบแห่ มึงกระทืบตำรวจ ตำรวจมีสองแสนกว่าคนผบ.ลงมาเล่นเอง ส่งที่ปรึกษายศพลตำรวจเอกมาเล่นเอง ชิบหายแล้วบุกค้นบ้านทั้งเจ็ดคน และขุดคุย แต่ละคดีแต่ละคดี ใครทำอะไรมาบ้าง จบ จบเพ นี่ดีนะ ช่วงนี้บ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะตชด เขามาลุยกับมึงแน่ ไปตบ พวกเขาอ่ะ เขาลุยกับมึงแน่ ลุยกันเลยยิงกันแน่ นี่ดีนะ มันเป็นยุคนี้ เข้าใจปะ เออ มึงบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วอย่าว่าแต่สจเลย อย่าว่าแต่สจเลย ที่มีเพื่อพี่พ่อเป็นสส ให้ตัวสสทำแบบนี้ มึงก็โดนให้ตัวสวทำแบบนี้ มึงก็โดน มึงโดน ให้มึงเป็นรัฐมนตรีด้วย ถ้าทำแบบนี้ โทรเรียกคนมากระทืบตำรวจมึงก็โดน เดี๋ยวนี้มันไม่มีใครใหญ่แล้ว เข้าใจไหมสังคมมันเริ่มพัฒนาเริ่มพัฒนาไปแล้ว ไม่มีใหญ่แล้ว แต่ ที่ผมพูดตอนแรก นักการลูกนักการเมืองส่วนมากส่วนใหญ่กลาง กลางมากกลางน้อย แต่ อย่าไปโยงกับพรรคครับ อย่าเอาไปโยงกับพรรคครับ เพราะว่าไอ้สจ.ก๊อฟคนนี้มันไม่ได้สังกัดพรรค คือพรรคไม่ได้ส่ง ไม่เหมือนกับพรรคประชาชน ที่เขาส่ง ส่งไปเป็นสจ.สทนายกอะไรเงี้ยเขาส่ง ถ้าเนี่ยมีเรื่องเนี่ย พรรคต้องโดน แต่สจ.คนนี้ไม่ได้สังกัดพรรคประชาธิปัตย์เพราะพรรคประชาธิปัตย์เขาไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งนายกอบจ.ไม่ได้ส่งสจ.เพราะฉะนั้นอย่าไป ยุ่งกับพรรคครับ ไม่เกี่ยวกับพรรคครับ ไม่เกี่ยว นะ อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่มันเกี่ยวกับสจ.แล้วถ้าเกิดว่าถ้ากกต.แม่งมาเล่นงานด้วยไปกระทืบตำรวจเนี่ย เผลอๆมึงก็โดนถอดออกจากสจ.จะบอกให้ โอ้ย จบ จบชีวิต ไม่เข้าใจเลยถ้ามึงเจ๋งจริงนะ ตำรวจตชด.คนนั้นมาห้ามมึงไม่ให้ถ่ายรูป มึงก็ให้ควยเข้าไปเลย หาเรื่องเข้าไปเลย มึงออกมาต่อยกับกูหน้า หน้าเต็นท์มา ไอ้จัดไอ้เหี้ยมึงออกมาต่อยกูนะเอาอย่างนั้นก็ได้เปล่าวะ ทำไมต้องโทรตามพวกกันพวกแม่งมาตั้งหกคน ฮะ กูไม่เข้าใจงง อย่าว่าแต่ตำรวจเลย เป็นเจ้าหน้าที่ในนั้นน่ะในในเต็นท์น่ะมึงก็ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ จะบอกให้ นะ กรณีนี้ไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับผม ไม่เกี่ยวอย่าไปโยง นะ แล้วเอาพูดถึงพวกลูกนักการเมืองก่อน ลูกนักการเมืองกับลูกตาสีตาสา ลูกพ่อแม่อยู่ในสลัม แต่พวกนี้ ถ้าเขาเป็น นักเลงนะ น่ากลัว น่ากลัวมากๆเพราะเขาไม่มีพ่อ ไม่มีพ่อให้อ้าง ไม่รู้จะบอกว่ารู้ไหมกูลูกใครบอกไม่ได้เพราะพ่อกูอยู่ในสลัม พวกนี้เป็นนักเลงโดยสายเลือด เป็นคนที่ กล้า ถ้าให้ผมไปดวลปืนนะกับไอ้ลูกนักการเมืองนะ กับลูกตาสีตาสาที่เป็นนักเลงนะ ผมเลือกลูกนักการเมือง เพราะใจมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แต่ถ้าลูกตาสีตาสาใจแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแม่งจะยิงแม่น มันจะมีความมั่นใจ เข้าใจปะ นั่นแหละ รู้ป่ะ อ่ะ เพราะนั้นก็เนี่ยมันก็ เป็นอย่างนี้ จริงๆมันมีตัวอย่างให้เห็นนะพวกมึงก็ไม่ดูโทรทัศน์ไม่ดูข่าวไม่ดูส้นตีนส้นมือส้นหาอะไรกันเลยนะ คืออย่าทำอย่างนี้ ยิ่งเป็นลูกคนใหญ่คนโตยิ่งต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัว อย่าเป็นนักเลง ไม่ใช่นักเลงด้วยนี่มันอันธพาล เอาคนหกคนมากระทืบคนคนหนึ่ง แม่งเท่เหรอ ไปคุยได้ใช่ไหม ฮะ ไปคุยได้ไปคุยเวลาแดกเหล้าเฮ้ย ผมว่า สจ.กอบว่าสจ.กอบ หกหนึ่ง ผมลุยมาแล้ว ไม่เป็นอะไรเลย ก็มึงอยู่ข้างหกไง เขาจะว่ามึงอยู่ข้างหก คุยโม้ไม่ได้ จะบอกให้คุยโม้ไม่ได้ โอ้ยตายตายกรณีนี้ไม่มีเส้นหรอกนะก็ดำเนินคดีตามกฎหมายอ่ะพอเขาก็ออกมาแล้วสสเขาก็บอกเขาไม่ช่วยไม่ได้ถึงจะช่วยก็ช่วยไม่ได้อยู่ดี นะแล้วก็หัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์ก็ออกมาแล้ว หัวหน้าเฉลิมชัยศรีอ่อนก็ออกมาแล้วว่า ไม่เกี่ยวกับพรรคก็ดำเนินการไป นั่นแหละครับ ย้อนกลับมา พรรคประชาชนครับ ย้อนกลับมานะพรรคประชาชนก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่าสร้างมาตรฐานพรรคตัวเองไว้สูง เข้าใจปะ เวลามีอะไรนิดอะไรหน่อยอะไรหน่อยก็จะโดนโจมตีโดนด่า ในเรื่องเดียวกันพรรคอื่นทำ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ถ้าพรรคประชาชนทำโดน โดนหนักมากมากเลย ทีเดียวและคนที่เล่นงาน คนแรกก็คือคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาซึ่งเป็นด้อมส้มนะ เล่นงานคนแรกเพราะเขาให้เครดิตเขา คาดหวังพรรคประชาชนไว้เยอะเขาก็มีสิทธิ์ ที่จะ ตบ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 เข้ามาอยู่ในกรอบได้ นะครับผม โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้นะครับตอนนี้ผมทำภารกิจอยู่ที่กรุงเทพครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วยกิ้งกั้นกันได้ที่ Facebook ดร.กิจพลเด่นวิสัยเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ซื้อหนังสือด้วยครับกองทัพทำเดินด้วยทองนะ กริชโพสต์ Channel ไม่ได้มีรายได้อะไรก็จากการขายของเนี่ยนะครับ หนังสือเล่มนี้ผมตั้งใจเขียนครับ บังมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนจนนะครับ ตั้งใจเขียนมากๆ ช่วยซื้อหน่อย เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท เงินเข้ากองทุนกริชโพสต์ชาแนล ดูแลคนยากไร้ หมา คนพิการหมาแมวจรจัดนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี